ใบไม้หนึ่งกำมือเพียงพอเพื่อพ้นทุกข์ ในพระไตรปิฎกมีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า เปรียบเสมือนใบไม้ทั้งป่าที่มากมายมหาศาล แต่สิ่งที่เรานำมาให้พวกเธอเหมือนเพียงใบไม้ในกำมือเดียว พระองค์ต้องการชี้ว่าธรรมะที่พระองค์ทรงตรัสรู้นั้นกว้างใหญ่ไพศาล แต่สิ่งที่ทรงสอนเป็นเพียงส่วนน้อยที่เพียงพอแก่การดับทุกข์เพื่อให้มนุษย์ทั้งหลายเดินไปสู่ความพ้นทุกข์ได้จริง สิ่งนี้สอนเราอย่างลึกซึ้งว่าในชีวิตประจำวันเราอาจเผชิญเรื่องราวมากมาย ทั้งความสุข ความทุกข์ ความสำเร็จ ความผิดหวัง แต่สิ่งที่เราต้องใช้จริงๆ อาจไม่มากไปกว่าธรรมะในกำมือเดียว คือการรู้จักพิจารณาชีวิตตามความเป็นจริง รู้จักพอดี ไม่หลงไปกับสิ่งที่เกินจำเป็น และดำรงอยู่ด้วยความไม่ประมาท เพราะความสงบ ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากการไขว่คว้าสิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่เกิดจากการเห็นความจริงของสิ่งที่มีอยู่ และใช้มันเพื่อก้าวพ้นทุกข์ในใจด้วยตัวของเราเอง